สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านในประเทศไทยต่างประเทศนะคะ เอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่ชอบการดูดวง รักการดูดวง ชอบสายมู ชอบดู Pick a Card และ Random ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมเก่าหรือใหม่นะคะ ที่เข้ามากดติดตามให้นะคะ ดูทุกคลิปของอาจารย์ไหว้จากใจจริงค่ะนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาทำคลิปวิดีโอเช่นเคยเกี่ยวกับ Random เรื่องความรักนี่แหละ อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีสำรับนี้ในการ Random ให้กับคุณนะคะ ดูได้ทั้ง 12 ราศีหรือดูได้ทั้ง 7 วันเกิดเลยนะ แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ แต่ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ดูแล้วอย่าเครียด ดูแล้วปล่อยใจจอยๆนะ ปล่อยใจจอยๆไปตามไพ่ยิปซีนะคะ นะคะ มาเลย มาเริ่มกันได้นะคะ หัวข้อที่จะทำวันนี้นะคะ ก็คือทำไมเขาคนนั้นถึงเงียบไป เขาจะกลับมาหาคุณไหม ทำไมเขาคนนั้นถึงเงียบไปแล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหมนะคะ โอเคนะ ขอพลังงานจักรวาลนะคะ ออร่าแสงสีเสียงครูบาอาจารย์นะคะ ให้อาจารย์ลูกหมูเปิดไพ่ยิปซีสำรับนี้นะคะ ไปในทิศทางที่ถูกต้องด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ อาจารย์จะเช็คพลังงานของคุณทุกครั้งทุกรอบ มันเป็นพลังงานความรักของคุณนะคะ โอเคค่ะ พลังงานความรักของคุณล้นเลย ล้นเลยนะคะ ล้นใจเลยนะคะ เนี่ยมันเป็นพลังงานความรัก มันเป็นการปลูกสร้างเห็นรากใช่ไหมคะ มันเป็นการก่อร่างสร้างตัว มันเป็นการหยิบยื่นให้ใครบางคน มันเป็นเหรียญนะคะ Ace of Pentacles ก็คือ1เหรียญ คนคนนี้มี1เหรียญ เหรียญก็แปลว่าความอุดมสมบูรณ์ มั่งคั่ง ได้รับเงิน ได้รับโชค ได้รับลาภ ได้รับสิ่งดีๆเข้ามา แต่ว่าคุณจะเหนื่อยหน่อยนะ กว่าคุณจะได้รับแบบนี้คุณเหนื่อยหน่อย เหมือนคุณเป็นคนแรกๆอ่ะในการเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เห็นไหมมีรากด้วยนะคะ มีรากด้วย เพื่อที่จะก่อร่างสร้างตัว เพื่อที่จะให้มันเป็นเหมือนแบบแพลตฟอร์มที่มั่นคงอ่ะ กำลังปลูกต้นไม้ต้นนี้ขึ้นไปเลยเห็นไหม กำลังเป็นต้นอ่อนนี่คือตัวคุณ ใจคุณละเอียดจังเลยอะใจคุณแบบใจดีเนาะ โอ้พลังงานคุณดีดีเนาะ ออร่าแสงในตัวคุณเยอะมากนะ ใจคุณดีอะจิตใจดีอะคุณชอบอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติไหม นะช่วงนี้นะคะจะมีคนหยิบยืมเงินมาให้คุณ เงินเก่าเงินเดิมเงินที่รอคอย ฟุกโชคลาภลาภลอย เปียร์แชร์ได้ลงทุนได้ธุรกิจผ่าน กู้เงิน ได้ มีเงินอะช่วงนี้ เงินที่มันติดขัด เงินที่รอคอยจะได้ นะ ดูสินิ้วของคุณเรียงเรียวใหญ่อูม นะคะ มันจะไม่ได้มีแค่เหรียญเหรียญเดียวนะที่จะเข้ามานะมันจะมีมากกว่านี้เหรียญอาจารย์บอกแล้วนะคะเหรียญเปรียบเสมือนความมั่งคั่ง นะคะรากฐานของชีวิตคุณดีจังเลยช่วงนี้ เนาะตำแหน่งใหม่ ผู้บริหารเห็นคุณค่า เพื่อนเก่าเพื่อนเดิม จะกลับมา อะไรที่มันเป็น ใหม่ๆอ่ะ มันจะกลับเข้ามา หรือเก่าๆอ่ะเก่าๆก็จะเป็นอะไรที่รอคอยไหมซื้อบ้านรอการอนุมัติ ซื้อรถยนต์รอการอนุมัติซื้อที่ดิน รอคนมาซื้อมีนายหน้าที่ดินมา หยิบยื่นอ่ะโอกาสให้กับคุณอ่ะ แล้วคุณก็จะได้กำลังจะได้รับโอกาสนั้นด้วยนะคะอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ อีกครั้งหนึ่งที่เหมือนแบบจะได้ ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งที่จะได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่ง มันเป็นสิ่งที่กำลังเหมือนแบบที่จะตราตรึงหัวใจ เธอ ไว้ มีคนมาปรึกษานะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินด้วย มีคนมาปรึกษาเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจกับคุณ เพราะเขารู้ว่าคุณเป็นที่พึ่งทางใจเขาได้ นะคะช่วงนี้นะฮิวใจมากเลยนะคะงูพลังงานแสงสะท้อนกลับให้คนอื่นเนี่ย ดีจังเลยอะออร่ามัน ถึงคุณจะเนี่ยคุณใช้สติว้าวเป็นคนที่นั่งสมาธิด้วยนะเราอะ ล่าสุดไปปล่อยปลามาใช่ไหมอะ ไปปล่อยปลา ไปใส่บาตร พระประจำวัน นะคะ เป็นคนชอบทำบุญทำทาน ปล่อยชีวิตโคกระบืออย่างเงี้ย คือตัวเรานะ นั่งสมาธิ บางคนนะเพิ่งไปปฏิบัติธรรมมานะเนี่ย นะคะ รับพลังงานดีๆ ปฏิบัติธรรม รับพลังงานความดีนะคะ บุญกุศลที่ทำมันจะช่วยเป็นเกราะป้องกันเรา คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่บิดามารดานะเราอ่ะ ตัวคุณเองอ่ะ คิดที่จะสร้างบ้านหรือทำอะไรให้พ่อแม่สบาย นี่คือความกตัญญูของคุณ เชื่อฟังพ่อแม่ จนได้ดีดิบได้ดีทุกวันนี้ ไม่แตกแถวเลย ตัวเราอะมีเรื่องเครียดนะ แต่จะไม่บอกแบบคนบุคคลในบ้านเลย หรือว่าอะไรเงี้ย ใช้สติค่อนข้างที่จะโต ทำงานกับคนแก่ คนที่มีอายุเยอะด้วยนะเนี่ยเราอะ หงุดหงิดเหมือนกัน คนแก่เวียงวีนใส่อารมณ์ แต่เราก็ยิ้มเฉยๆ <laughs> ยิ้มแบบมึนๆน่ะ เพราะเราก็คิดว่าเขาเป็นบุคลากรหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่ควรที่จะอันนี้เนาะ ดีจังเลยเนาะ โอเคนะ นี่คือพลังงานของเรานะ 3ใบนี้เธอดีนะ เธอจะมีคนหยิบยื่นเงินมาให้นะคะ รักพ่อแม่กตัญญู อาจจะมีการก่อร่างสร้างตัว มีแผนที่จะได้แต่งงานด้วยนะ นะคะ กับคนคุยคนคบเนาะ เราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบรักสัตว์ด้วยนะ เรารักสัตว์ รักเด็ก มีเมตตาคนแก่อย่างเงี้ย ชอบทำบุญทำทานกับสัตว์เลี้ยง กับเด็กนะคะ เราอ่อนโยนละเอียดอ่อน ฉะนั้นคนรอบข้างของเราอะ เวลาเขามีปัญหาอะไรอะ เขาก็จะเหมือนแบบมาคุยกับเราอยู่คนเดียวนี่แหละ <laughs> หยิบยื่นให้เขา เหมือนแมวเลย งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งค่ะ ขา เวลาใครใช้อะไรค่ะ ได้ค่ะ ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ อะไรเงี้ย ได้ค่ะ <laughs> น่ารักเนาะ น่ารัก เราอะเป็นคนน่ารัก โอเค จาก Random นี้เป็น Random พลังงานของคุณภาพรวมที่ดีนะ จะได้รับโชคเนาะ ให้ระวังการปวดหลังหน่อยกระบอกตาเนาะ ระบบขับถ่ายจะถ่ายยากออกกำลังกายบ้างจะค่อนข้างดีมาก อันนี้เรื่องจริงนะ ถ้าออกกำลังกายจะดีมากๆเลยนะคะ จะได้รับโชครับทรัพย์เพื่อนเก่าเกอเก่ามา มาดูทางด้านเรื่องความรักกันนะคะ คุณน่ะเป็นคนใจดีเนาะ ฉะนั้นความรักของคุณเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา แต่ก็อดทนอดทนเนาะ ความรักของคุณเป็นเช่นไรเนาะ เป็นใครอ่ะ ความรักเป็นใครเนาะ เขาเป็นใครเนาะ เขามาจากไหน อ่ะ เขาเป็นใครเนาะ เขามาจากไหน โอเคค่ะ ออฟอสุก็คือเป็นคนที่ คนนี้เป็นคนโลกส่วนตัวยาก โลกส่วนตัวมากเลยอะ เป็นคนเข้าถึงยากๆอะ คนของคุณเนี่ย ต่างแดนแน่นอน เหยียบพื้นแบบเนี้ย ต่างจังหวัดแน่นอน คนคุยแดนไกลอ่ะ คนคุยทางไกลอ่ะ ที่ฮิวใจคุณไว้ ที่พยุงใจของกันและกันไว้อ่ะ คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวเยอะ เข้าถึงยาก เหมือนประเภทแบบอยากคุยก็คุยอ่ะ ไม่อยากคุยก็ดื้อๆเลยอ่ะ ยิ่งอยู่แดนไกลด้วย มันงงอ่ะ มันความสัมพันธ์ของคุณลึกๆแล้วมันไม่ เอาง่ายๆมันมีความไม่ชัดเจนอ่ะ ไม่ชัดเจนเลยนะ คุณกับเขาเนี่ย สามีภรรยาทะเลาะกันเรื่องคนอื่น บุคคลที่3 เธอกับแฟนทะเลาะกันเรื่องคนอื่น ที่มีเข้ามาตอนนี้ คุณคบกับแฟนคุณ เขาไม่ได้ให้ความสำคัญหรือให้ความชัดเจนคุณ ไพ่เป็นแบบนี้เลยนะ แล้วยิ่งแดนไกลด้วยอ่ะ ไม่ได้คุยกันเนี่ย ไพ่ไม่ได้คุยกันเลยนะ คุณกำลังเฝ้าคิดถึงเขา ตัวคุณกำลังเฝ้าคิดถึงเขา อยากเจอเขาอีกสักครั้งหนึ่ง อยากจะคุย อยากจะบอก บางครั้งความสัมพันธ์ของคุณและเขาเนี่ย มันเหมือนแบบตัดจบกันไป เหมือนภาพตัดออกไปเลย ว้าบ ไม่ได้เคลียร์ใจอะไรกันเลยอะ มันไม่มีการเคลียร์ใจกันเกิดขึ้นเลยนะ อยู่ดีๆก็ไป ยิ่งคนที่อยู่ต่างประเทศฝรั่งผมทองเนี่ย บล็อกคุณ ลบข้อมูลของคุณออกหมด เลย มาดูกันว่า เขาเป็นอย่างไรตอนนี้นะคะ แน่นอนค่ะ คนคนนี้นะคะ อย่างที่บอกเนาะ เป็นคนที่เหมือนแบบโลกส่วนตัวเยอะเข้าถึงยาก อารมณ์เกรี้ยวกราดเป็นคนตรงๆ พูดจาโผงผางด้วย อีโก้แรง อีโก้สูง ฉะนั้นเขาจะไม่ยอมอ่อนข้อให้ใครอย่างแน่นอน ถ้าดูจากตรงนี้นะ จะด้วยวิถีอะไรก็ตาม ไม่ชอบใจไม่พอใจตัดจบความสัมพันธ์ด้วยการไม่คุยกับคุณ 2-3 วัน เอานิสัยเก่านิสัยเดิมมาใช้กับคุณ เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะอย่างไรคุณก็ต้องรอเขา อย่างไรคุณก็ต้องรักเขา นะ คนคนนี้นะเป็นลักษณะแบบนี้เลย ใช่หรือมั่วชัวร์หรือไม่เขาเป็นคนที่แบบ 1โลกส่วนตัวเยอะ 2ไม่เอาใคร 3แบบเป็นคนขี้โมโห เป็นคนอีโก้เยอะ แต่งตัวดีมีภูมิฐานใส่นาฬิกาใส่สร้อยน้ำหอมเห็นไหม เขาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนนะจริงๆแล้วอะ เป็นคนที่เข้าใจนะ ระหว่างที่คุณคุยกับเขาอยู่ ก่อนหน้าเนี่ยคุณก็รู้สึกมีความสุขนะ เขาก็ให้ความสำคัญคุณดีๆนะ ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วเขาแบบจะตัดจบความสัมพันธ์ของคุณไปเลย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาน่ะ คุณใช้ชีวิตกับเขาแบบค่อนข้างที่จะมีความสุข เพราะมีแค่2คน เพราะคุณได้ตัดโลกภายนอกออกไปหมดเลย เพื่อน ญาติพี่น้องพ่อแม่แล้วก็มีแค่เขา ถึงขั้นหอบผ้าหอบผ่อนไปอยู่กับเขาด้วยนะเราอะ คิดที่จะลาออกจากงานแล้วแพลนไปอยู่กับเขานะ ฝรั่งมังค่าต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ย ให้เงินคุณใช้ด้วย ฝรั่งคนนี้นะ หรือใครคนนี้ เอาจริงๆอะเขาไม่งกหรอก แต่ว่าเป็นคนที่โลกส่วนตัวเยอะ คุณจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวเขาอะน้อยมาก ขนาดคุณคบเป็นแฟนนะ แปลกไหม รู้น้อยจัง เรื่องของเขา ทำไมเขารู้แบบเรื่องของคุณหมดเกือบทุกอย่างเลยอะ เนี่ย คือตัวคุณ ที่กำลังสงสัยเขา เคยคิดว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบแปลกๆ ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ย ความรักของคุณน่ะ พอคุณอยู่กับเขา คุณได้เจอกับเขาใช่ไหม คุณจะสุขงอมมาก คุณจะมีความสุขมากอะไรอย่างงี้นะคะ คุณจะเหมือนว่าเขาจะสนใจคุณคนเดียว แต่เอาสิ แต่ถ้าคุณกับเขาจากกันละ จะต้องมีเรื่องหรือมีเหตุหรือมีปัจจัยเนี่ย สาเหตุที่ทำให้คุณและเขาอะทะเลาะกันอยู่ตลอด แล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอดนะ คุณค่อนข้างที่จะเสียประสาทกับคนคนนี้ ค่อนข้างเยอะ นะคะ ค่อนข้างเยอะ นะคะ เขาคนนี้รักคุณมาบ้างไหมอะ ให้ไพ่บอกนะคะ ให้ไพ่เล่าเรื่อง ให้ใครไพ่ตอบโจทย์คุณนะ เขาคนนี้รักความอิสระค่ะ รักค่ะ แต่เขารักความสันโดษ รักความอิสระ รักแบบที่ตัว คุณเป็นคุณมากกว่า เขายังไม่มีความชัดเจนให้กับคุณอะ อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำ มองแต่งาน ทำแต่งาน เหมือนแบบ ชีวิตเขามีแต่งานอยู่อย่างเดียวอะ คิดจะทำอหังสา <laughs> เกี่ยวกับ บ้าน อสังหาริมทรัพย์ เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับที่ดิน อาจจะเป็นในหน้าที่ดินด้วยพบปะผู้คนต่างประเทศ เดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หน้าหรือเดือนหน้าเนี่ยเขาจะได้บินไปต่างประเทศนะ ซึ่งคุณก็ใจแป้วแล้ว โอ้ยจะไปอีกแล้วเหรอ เนี่ย ดีไม่ดีนะ ตอนนี้คุณกับเขาอะความรักและความรู้สึกความสัมพันธ์ในใจคุณ มันเหมือนแบบอยากจะถอดใจหรืออยากจะเดินหนีจากเขาแหละ นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบนี้นะ มันไม่มีความสุข มันเหมือนตัวคุณเองก็ไม่ได้มีความสุข แต่ก็ยังรักเขา เพราะคุณเป็นคนไม่ได้เจ้าชู้ รักใครรักจริง เหมือนแบบถ้าคุณรักคนนี้คุณก็จะรักเลย ที่เขาเงียบไป แล้วเขาจะกลับมาหาคุณไหมอะ มาดูกันเนาะ มันมีหลายกรณีนะที่เขาเงียบไปอะ ทำไมคนเขาคนนี้ถึงเงียบไป ก็อย่างที่บอกอะ ทำไมเขาถึงเงียบไป เขามีความคิดที่มันค่อนข้างเยอะ เนี่ย อันเนี้ยที่ เนี่ย เธอทะเลาะกับเขาใช่ไหมอะ เธอมีปัญหากับเขาใช่ปะ สามีคุณแฟนคุณหรือคนคนนี้ที่เพิ่งคุยกันเนี่ย เขาเงียบอยู่ดีๆเขาเงียบไปเลย บางคนถึงขั้นบล็อกเลยนะ เขาบล็อกคุณอยู่ใช่ไหม เขาบล็อกคุณ เขาเหมือนแบบเงียบเลย เขาให้ความเงียบ กำจัดทุกอย่าง เขาเงียบ เพราะว่าเขาเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะ ถ้าเขาอะเงียบไปแบบเนี้ย คือเขาแสดงว่าเขาหนีปัญหา เขากำลังไปใช้ความคิด ว่าจะทำยังไงต่อไปกับความรักของคุณและเขา เขาเบื่อไหมเบื่อนะ ที่ทะเลาะกับคุณบ่อยๆ คุณเบื่อไหม คุณเบื่อมาก อยากจะโดดออกจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่มันก็ยังโดดออกไม่ได้สักที มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นเหมือนแบบเหนื่อยท้อ ไม่มีความสุข เงียบเพราะว่าเขาไปคิด แล้วช่วงระยะเวลาที่เขาไปคิดเนี่ย เขาว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ของคุณ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเขามีกิจการ มีบ้าน มีครอบครัว มีพ่อแม่ที่ต้องดูแล เขากลับไปโฟกัสที่ตัวเอง เขากลับไปดูแลหัวใจตัวเอง เขาอาจจะผิดหวังจากคุณก็ได้ในบางเรื่อง ที่บางทีเขาอาจจะไปรับรู้ในการกระทำของคุณ หรือคุณจะรับรู้การกระทำของเขา แต่เขาคนนี้เป็นคนที่ไม่สู้ เขาจะหนีปัญหาทุกอย่างของเขา แล้วก็ปล่อยให้มันค้างคาไว้อย่างนี้ แต่ถามว่าเลิกกันไหม ไม่ได้เลิกนะ มันไม่ได้เป็นไพ่เลิกนะ แต่เป็นไพ่แบบอารมณ์ เป็นไพ่ที่ดิ่ง นะคะ เป็นไพ่อารมณ์เป็นไพ่ที่ดิ่งนะ โอเคนะ นะคะ ดีไม่ดีนะ เขาคนนี้กลับไปคุยกับคนเก่า คนเดิมของเขา เพื่อปรึกษา เพื่อรักษาแผลใจเขา เขาอาจจะยังไม่ได้ตัดจบความสัมพันธ์กับแฟนเก่าเขา หรือคนเก่าของเขา ตอนนี้ที่เขาไม่ได้คุยกับคุณมันก็มีหลายประเด็น นะคะ ประเด็นก็คือคุณทำเขาเสียใจ เขาเลย คุณรู้สึกว่าเขาผิดหวังจากคุณ เหมือนเขาให้ใจคุณมากแล้วเขาผิดหวัง ไม่ใช่คุณไม่ผิดหวังนะ คุณก็ผิดหวัง แต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะ เห็นความสำคัญกับตัวเองมากกว่า เจ้าชู้ไหมไม่ต้องบอกก็เจ้าชู้ค่ะ คุยกับคนเก่าคนเดิมตอนนี้นะ แล้วกำลังไปรักษาแผลใจตัวเอง บอกคุณ แต่ในใจลึกๆแล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่ มันตัดจบไม่ได้เขาก็คุณก็ผ่าน อะไรมาเยอะ ร่วมกันค่อนข้างที่จะเยอะอะ มันก็เลยเป็นเหมือนแบบ มันลืมกันไม่ลงอะ ในสิ่งที่มันกำลัง ที่ผ่านมา ลืมกันไม่ได้ ไปจากกันไม่ได้ ทะเลาะกันก็ยังต้องอยู่ด้วยกัน ต้องดีกัน ต้องไปต่อความสัมพันธ์ของคุณและเขา ความเงียบของเขานะ มันจะบอกทุกอย่าง เขาเป็นคนอย่างนี้อยู่แล้ว เอาแต่ใจตัวเอง เพราะว่า คุณน่ะ คุณอยู่กับเขาใช่ไหม คุณก็เป็นคนที่ง้อเขาอยู่ตลอดเวลา คุณเป็นคนที่ง้อเขาอ่ะ คุณเป็นคนที่เหมือนแบบ เฮ้ย คุณง้อเขาก่อนตลอด เขาเลยรู้สึกว่าเขาเคยตัวแล้วล่ะ เขาเคยชินกับสิ่งที่มันเป็น ดีไม่ดีเนี่ยหนีไปปฏิบัติธรรมด้วยเนี่ย รักษาแผลใจ เลียใจตัวเอง หยุดพักชะลอความคิด ประมาณนี้ รู้สึกว่าเขาก็เข้าใจคุณผิดเหมือนกัน ความเงียบของเขานะ ที่เขาเงียบไปเนี่ย กลับไปคิดวิเคราะห์ คุณทะเลาะกับเขาใช่ไหม ใครบางคนที่เข้ามาดูหรือใครสักคนที่เข้ามาดู คุณได้พูดความรู้สึกความในใจกับเขาไปใช่ปะ ใช่ไหมคะ <laughs> โอ้ กระทบปึ้งชิ่งเลย กลับไปคิดแหละ ไอสิ่งที่เขาทำอ่ะมันจริง เขาเป็นแบบนี้จริงๆนะ ที่ทำกับคุณไว้อ่ะ เขาก็รู้สึกแบบเสียใจนะ กับสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่กำลังเจออยู่ตอนนี้ รู้สึกเสียใจจังเลย ทำไม เขาถึงได้ทำแบบนี้กับคุณได้ เขารู้สึกท้อเหมือนกัน เหมือนแบบ ไม่มีความสุขหรอก อะไรที่มันทำให้คุณเสียใจอ่ะ เขารู้สึก เหนื่อยกับการกระทำเขา เพราะว่าอารมณ์ของเขาด้วย คุณพูด คุณขอร้อง คุณเหมือนแบบ คุณไม่ได้ตัดจบความสัมพันธ์กับเขานะ ล่าสุดอ่ะ คุณเหมือนขอร้องให้เขาปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เขาเงียบเลย เขานิ่งเลย เหมือนเขาแบบรับไม่ได้ไหม กับสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณ เขาเงียบเพราะว่าเขาไปกลับไปทบทวนบางอย่างกลับไปปรึกษาเพื่อนปรึกษาครอบครัวเหมือนเขาสตันนะว่าเฮ้ยเขาเป็นแบบนี้จริงๆหรอ หรือที่เขาเงียบไปอ่ะเพราะว่า เขามีอารมณ์หรือมีฟีลที่น้อยใจคุณ บางคำพูด ไปทบทวน ไปศึกษานิสัยของเขาจริงๆอันแท้จริง ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นแบบนี้จริงๆใช่ไหม บางครั้งเขาไม่รู้ตัวนะคะในการกระทำของเขาเนี่ย เขาไม่รู้ตัวมันต้องมีคนกระตุ้นเพราะว่าเขาเป็นคนมั่นใจและอีโก้เยอะเขาก็จะเหมือนแบบเฮ้ย ไม่ฟังใครหรอกถ้าไม่มีใครพูดจนคุณไม่ไหวแล้วคุณก็ได้พูดออกไปคุณเหนื่อยนะคุณรักเขาเนี่ย นะคะ เขาคนนั้นอาจจะกลับมาหาคุณไหมอะ เงียบไปแล้วแล้วจะกลับมาไหมแน่นอนค่ะ กลับไปศึกษาก่อนกลับไปมองตัวเองไปเฝ้ามองตัวเองก่อนกลับไปปฏิบัติธรรม เอาธรรมะเข้าข่มใจก่อนแล้วก็จะกลับมาเพราะว่าความรู้สึกของเขาอ่ะมันยังตัดจบความสัมพันธ์กับคุณไม่ได้แต่ให้เวลาเยียวยาก่อนหมูกระทะ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนให้เวลามันเยียวยาตัวเองก่อน เอาแน่นอนคุณได้พูดไปแล้วคุณชิลคุณสบายไม่เป็นไร นะคะจาก Random นี้จากไพ่ที่มันกำลังเกิดเนี่ยเขากลับมานะ กลับมาเป็นคนใหม่ กลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณ แต่คุณได้ชิลคุณปล่อยใจแหละคุณปล่อย แสงพลังงานที่มันลบออกไปให้เขาหมดแหละเพราะว่าอันนั้นแหละค่ะคือสิ่งที่ควรที่จะพูดคุณได้คิดและไตร่ตรองมานานแล้วว่าถ้าคุณไม่พูดความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะถดถอย รักกันมันเหนื่อยมันต้องพูดเพราะคุณได้เก็บมานานคุณไม่ได้เป็นคนที่พูดเยอะนะคุณเป็นคนพูดน้อยต่อยหนัก พอพูดไปปุ๊บเงียบเลยตตันวีบล็อกไปแล้ว บางคนเพิ่งเลิกกัน เงียบไปเลยเดี๋ยวก็กลับมา เนี่ยคนที่กำลังทะเลาะกัน คนที่เหมือนแบบบอกเลิกกันอะหรือตัดจบความสัมพันธ์ไปเขาจะกลับมาไหม มาเดี๋ยวก็มานะคะเดี๋ยวก็มา คือเอาจริงๆนะ <laughs> จาก Random เนี่ยเอาทุกคนนะคุณยิ้มได้เลยนะคุณเข้ามาดูคุณยิ้มเลยมันไม่มีใครเอาเขาอะเพราะเขาเป็นคน อีโก้เยอะแล้วเป็นคนที่เหมือนแบบไปอยู่กับใครอยู่กับไม่ได้ ขนาดไปอยู่กับอีกคนหนึ่งคนเก่าคนเดิมหรือมือที่สามเขาอะเขายังรับไม่ได้เลยเพราะนิสัยของเขา ความเอาแต่ใจของเขา ความเห็นแต่ตัวเองมากเกินไปไม่ได้ละเอียดอ่อนหรือ เป็นผู้ให้เหมือนคุณ กลับมาสินะเขาจะกลับมาไหมที่เงียบไปกลับไปทบทวนแล้วก็จะกลับมา สานสัมพันธ์หรือกลับมารักกับคุณเหมือนเดิมนะคะ นะคะ บางคนกำลังร้องไห้แล้วเงียบไปทำไมกำลังทำอะไรอยู่ จะกลับมาไหม อาจารย์เขาจะกลับมาไหมเขาเงียบไป เดี๋ยวก็กลับมา ให้เวลาเขาหน่อย อ่ะจริงๆอ่ะคุณต้องรู้แล้วนะว่าคุณคบกับเขาอ่ะเขาเป็นคนลักษณะนิสัยยังไง ซึ่งคุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวเยอะ เขาถึงยากชอบความอิสระ จะจับคนคนนี้เป็นสามีหรือจะจับคนคนนี้เป็นใครที่มาดูแลคนในครอบครัวคุณนะยากค่อนข้างที่จะยากบอกเลย เพราะเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยเอาใคร เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบ เห็นความสำคัญของตนเองหรือของตัวเองเป็นอันดับหนึ่ง number one นะ number one เป็นอันดับหนึ่ง number one โอเคปะ ความในใจของเขาและคุณอ่ะมันตรงกันมันคลิกกันให้เวลาเขาหน่อยหนึ่ง รักเขาอะยังไงคุณก็เลิกไม่ได้ไพ่มันบอกเลยให้คุณนิ่งรอเขาก่อน นั่งชิวๆสวยๆมันเห็นไหมจะได้รับเงินทำกิจการของตัวเองไปก่อนจะได้รับเงินรับทองให้เขา เหมือนแบบดูแลตัวเองดูแลหัวใจตัวเองก่อนแล้วก็ ให้เห็นคุณค่าของตัวเองก่อนเพราะว่า อาจารย์ก็คิดว่าเขาอาจจะมีอะไรเยอะที่ไม่อยู่ในใจเขา เป็นหมื่นเป็นแสนล้านคำมันอยากจะปรับปรุงตัวเขาอะเนาะก็อยากจะให้ คุณให้โอกาสเขา คือสิ่งเนี่ยเดอะซันเดี๋ยวเขาจะกลับมาเป็นคนใหม่ ที่เงียบไปกลับไปปรับปรุงตัวโอ้นะคะ อาจารย์หวังว่า Random นี้จะทำให้ทุกคนยิ้มได้เห็นไหมกลับมายื่นความรักให้กับคุณ นะคะ อาจารย์หวังว่า Random นี้ทำให้ทุกคนยิ้มได้และมีความสุขนะอย่าเครียดนะดูไปแล้วไม่ใช่หน้าเครียดตูมเลย <laughs> เฮ้ยมันเป็น Random ของความรักนะที่เขาเงียบไปเขาอาจจะมีเหตุผลของเขาเราก็ต้องมีเหตุผลของเราเนาะ รู้แล้วอาจารย์ก็สัญญาว่านะจะทำ Random ดีๆและมีประโยชน์ขอบคุณมากขอบคุณจากใจจริงค่ะที่เข้ามาดูแล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เนาะ เนี่ยเดี๋ยวเขากลับมาเนาะกลับมาพร้อมความสุข ให้กับคุณ โอเคเนาะ วันนี้ก็รับพลังงาน ทุกๆอย่างไปเนาะแล้วก็ยิ้มรับวันใหม่ เขาไม่รักก็รักตัวเองจงรักตัวเองให้มากแล้วมองดูตัวเองหัวใจตัวเอง แล้วก็โฟกัสไปข้างหน้าแล้วพลังงานทุกๆวันที่มันดีๆคุณเป็นคนที่แบบ energy ดีสดชื่นอยู่แล้วแหละอยู่ได้เชื่อดิ นะคะ โอเคนะวันนี้อาจารย์ไปก่อนนะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยขอบคุณคนที่เข้ามาใหม่และเก่านะคะฟังยันจบขอบคุณมากนะคะจากใจจริง ขอให้มีความสุขขอให้มีความสุขรับวันใหม่รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะทุกคน